ท่านที่เข้ามารับฟังขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่าสาธุ ขอให้ดวงดาวพลิกฟื้นชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด แล้วตามด้วยวันเดือนปีเกิดและชื่อเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีเมถุน ในช่วงวันที่ 14 ถึง 20 ธันวาคม 2566 ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุน ราศีธาตุลมที่มีดาวพุธ ดาวแห่งความคิด สติปัญญาเป็นเจ้าเรือน บอกถึงการเป็นผู้ชอบเรียน ชอบสนุกที่จะเรียนรู้ บอกถึงพรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบเทียมในการเจรจา หาเรื่องที่มีสาระและไร้สาระมาพูดคุยได้กับทุกคน ทุกเวลาและทุกสถานที่สำหรับชาวราศีเมถุน ช่วงนี้มีสัญญาณบ่งบอกว่าควรระวังการพูดการเขียน ตรงเกินไปจนบาดหูบาดใจคนฟังหรือคนอ่าน ก็อาจก่อศัตรูขึ้นมาได้อย่างไม่จำเป็นนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในช่วงวันที่ 14 ถึง 20 จะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันค่ะ การเงินรายได้รายจ่ายหมุนเวียนได้ไม่ติดขัด แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องมรดกในสัปดาห์นี้ควรหลีกเลี่ยงที่จะแสดงความคิดเห็น ขัดแย้งที่รุนแรงแข็งกร้าว เพราะอาจทำให้เสียเปรียบมากกว่าได้เปรียบนะคะ สำหรับดวงการงานเป็นระยะที่ควรระวัง ขยันทำงานหนักจนพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็อาจทำให้เจ็บป่วยไม่สบายจนงานสะดุดล่าช้ามากกว่าเดิมไปอีกสำหรับเจ้าของกิจการผู้บริหารเป็นระยะที่ควรใส่ใจพนักงานลูกจ้างให้มากขึ้น เพราะอาจก่อเรื่องทำให้เดือดร้อนเสียหายได้ค่ะ ส่วนดวงความรักนะคะ ชาวราศีเมถุนช่วงนี้หลีกเลี่ยงที่จะขัดแย้งกันด้วยเรื่องจุกจิก เพราะอาจทำให้ลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่ ที่จะทำให้ทะเลาะวิวาทกับคนรักคู่ครองได้ สำหรับคนโสดนะคะ การใช้สื่อออนไลน์ก็ยังเป็นโอกาส ให้คนโสดได้พบรักเจอคนถูกใจ ที่อาจร่วมสานรักพัฒนาสัมพันธ์จนได้เป็นคู่ครองกันได้อย่างรวดเร็ว สำหรับดวงสุขภาพนะคะ ใส่ใจดูแลตนเองให้มากขึ้น พักผ่อนให้มากขึ้น ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะรักษาร่างกายและจิตใจให้ดีขึ้นได้ ดวงครอบครัวอย่าประมาทคนรับใช้บริการหรือสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักนะคะ อาจก่อเรื่องทำให้เดือดร้อนเสียหายได้เช่นกัน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิตคิดสิ่งใดหวังสิ่งใด ขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ขอให้ท่านรวยรวยเฮงเฮงปังปังตลอดทั้งปีนี้และปี 67 และตลอดไปนะคะ หากท่านประสงค์จะทำบุญขอเพียงท่านกดถูกใจ กดแชร์1ครั้งก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ สาธุค่ะ